ผลโพลสำรวจความคิดเห็น ของสถาบันต่างๆครับ ในเดือนกันยายนนี้ผมพูดไปแล้วว่า Line Today สำรวจ นักการเมืองที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด คือนายกแพทองธารชินวัตรอุ๊งอิ๊งครับ ได้ สามสิบเจ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มาอันดับหนึ่ง ส่วนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ มาอันดับสองตกไป ยี่สิบสามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ เดือนกันยายนนะครับ คราวนี้นิด้าโพลครับ ของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ สำรวจในรายไตรมาสครั้งที่สามของปีนี้ครับ สำรวจความนิยมทางการเมือง ปรากฏว่า คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้รับความนิยมสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง สามสิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสองไม่มีนะครับยังสำรวจไม่มี คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าพรรคประชาชนมาเป็นอันดับที่สาม คุณอุ๊งอิ๊งได้ สามสิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ คุณณัฐพงษ์ได้ ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ เหตุที่คุณอุ๊งอิ๊งได้อันดับหนึ่งเพราะมีความเป็นผู้นำและมีความพยายามในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ส่วนคุณณัฐพงษ์ได้เพราะว่าเป็นคนรุ่นใหม่มีแนวคิด และ ความทัศนคติที่ดี นี่ครับ ส่วนความนิยมเกี่ยวกับพรรคการเมืองนั้นพรรคประชาชนยังมาเป็นอันดับหนึ่ง สามสิบสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาติดๆครับพรรคเพื่อไทยมาอันดับสอง ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี สัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามเท่านั้นครับ ความนิยมในตัวนายกรัฐมนตรีคนนี้พุ่งกระฉูดเลยครับพุ่งกระฉูดเพราะ การมีผู้ลักษณะเป็นผู้นำและ เอาจริงเอาจังในการทำงานครับปัญหาของพี่น้องประชาชนจะได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงที เงิน หนึ่งหมื่น บาทก็ไปถึงมือของผู้เปราะบางและผู้พิการแล้วส่วนอื่นๆก็จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทตามนโยบายของรัฐบาลต่อไปครับขอบคุณโพลทั้ง Line Today และโพลของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าครับขอบคุณครับ